อ่ะเริ่มเลยนะครับ
ครับผม
อ่ะเป็นไงพี่กัฟเดือนครึ่งแทบไม่เจอหน้าเลย
ใช่ครับ เพราะว่าเราติดภารกิจไปอยู่ต่างประเทศมาครับ ไปเป็นเขยญี่ปุ่นมา
เออชีวิตเป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์ต่างแดน
ก็ดีนะครับผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่เรามีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตต่างประเทศนานมากขนาดนี้ แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงานของเอ่อกองต่างประเทศด้วยครับ
เดือนครึ่งที่ผ่านมานี่บินกี่ประเทศบินกี่รอบคะพอจะจำได้ไหม
อ่าบินประมาณ สามประเทศ รวมประเทศไทยไหมครับ
ประเทศไทยนี่คือแวะมาเก็บเสื้อผ้าแล้วบินต่อหรือว่า
ถูกต้องครับ ถ้ารวมประเทศไทยด้วยก็สี่ก็สี่ครับผมก็มีเอ่อบินไปถ่ายมาที่ญี่ปุ่น
แล้วบินต่อ
แล้วก็เอ่อกลับมาที่ประเทศไทย เพื่อเตรียมตัวไปอิตาลีช่วง fashion week แล้วจากอิตาลีก็ไปลงที่ญี่ปุ่นเลย แล้วเสร็จจากญี่ปุ่นก็กลับมาไทยแล้วก็ไปจีน
อ่า
ไป fansign อีกแล้วก็กลับไปญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งครับ
อ่าชีวิตมันต้องเป็นปรับตัวยังไงบ้างเพราะแต่ละประเทศมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอากาศนู่นนี่นั่น
ครับผมก็จริงๆก็ไม่ค่อยต่างกันหรอกครับเพราะว่าผมถึงส่วนใหญ่ก็พักผ่อน ก็นอน ครับผม
อ่ะอย่างญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์
ญี่ปุ่นสนุกญี่ปุ่นสนุกอาจจะด้วยเพราะว่าเป็นประเทศที่เราไปค่อนข้างบ่อยด้วย และเราค่อนข้างจะคุ้นคุ้นชินกับวัฒนธรรมเขาในประมาณหนึ่งแล้ว เราก็เลยอาจจะใช้ชีวิตง่ายในระดับหนึ่งเลยครับ
การไปทำงานร่วมกันกับเขาเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ดีครับสนุกคือพี่ๆทุกคนก็คือน่ารักคอยเหมือนเห็นว่าเราเหมือนเป็นชาวต่างชาตินั่นแหละครับผมเขาก็พยายามคอย take care คอยดูแลคอยแบบให้เราไม่เครียด หรือว่ารู้สึก enjoy ไปกับเขาในกองในกองด้วย
มันมีกดดันมันด้วยภาษามันคนละพูดกันคนละภาษา
ก็นิดนึงแต่ดีที่ว่าผมมีพี่ล่ามคอยอยู่ด้วย พี่เขาก็คอยช่วยแปลคอยช่วยอะไรทำให้แบบเราคุยกันสนุกเอาจริงๆพอพอได้ทำงานด้วยกันได้ได้สัมผัสถึงนิสัยของพี่ๆนักแสดงด้วยทุกคนมันเลยทำให้รู้สึกว่าเรื่องของภาษามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าไหร่ครับ
ได้ประสบการณ์อะไรมาบ้าง
ประสบการณ์
ประสบการณ์
การร่วมงานกับญี่ปุ่นเออ
โอ้เยอะเยอะเยอะทั้งประสบการณ์การทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆด้วยครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราต้องบินบ่อยแล้วก็บินติดแล้วก็ไกลบ้านมากขนาดนี้ด้วยก็ดีครับผมสนุกดี
มีช่วงเออมีช่วงคิดถึงบ้านไหม
คิดถึงเอาจริงๆผมแบบโทรโทรหาคุณแม่เกือบทุกวันเลย เพราะว่าคิดถึงเด็กๆอาซาน้องอาซากับน้องกองเต้ครับผมเราก็พยายามโทรหาคุณแม่ถามว่าแบบเออเด็ก
อ่า
ๆเป็นไงบ้างดื้อหรือเปล่าวันนี้
ถ้าอย่างวิดีโอคอลกับอาจารย์นี่เขามีแขก
มี
feedback กลับมายังไงบ้าง
ลูกสองคนของเรา
เออมีไหมเขามี
จำพ่อได้ไหม
จำได้ไหม
ไม่สนใจ
อ่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยสนใจเพราะว่าเอาจริงๆอาซากับน้องกองเต้เอ้ยน้องอาซาเนี่ยเป็นแมวที่ผมรู้สึกว่าน้องเขารู้ว่าแบบตรงอันนี้อันนี้คือกล้องเขาก็จะพยายามแบบบิดหน้าหนี
เอออ๋ออ๋อแอบ
หรือไม่พอเห็นกล้องปุ๊บกล้องเข้ามาใกล้เขาก็จะแบบเดินหนีไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องกองเต้สู้กล้องมาก
ซึ่งตอนพอเรากลับมานี่คือเขายังจำเราได้ไหมแบบมีมาหามี
อ่ะ
หรือว่า
น้องน้องกองเต้มีน้องกองเต้มีน้องกองเต้เขาจะเป็นแมวที่ค่อนข้างติดคนพอเจอเจอเรากลับมาเนี่ยน้องก็จะเดินเข้ามาอ้อนเดินมาถูอะไรอย่างเงี้ยแต่อาซาก็เหมือนเดิมครับนอนไม่สนใจอะไรเท่าไหร่
เออ เป็นครั้งแรกป่ะคะที่กลับห่างบ้านนานขนาด
ใช่ใช่นี่ครั้งแรกเลยครับผมก็แอบมีคิดถึงบ้านบ้างคิดถึงอาหารไทยคิดถึงผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรที่เป็น culture shock ไหมพี่กัฟตอนที่ไปเจอที่ต่างประเทศที่แบบเฮ้ยมันต่างกับไทยมากเลยอ่ะ
อืมเอาเป็นอันนี้อาจจะเคยเล่าไปหลายทีแล้วแหละเอาเป็นครั้งแรกเลยแล้วกันที่เรามีโอกาสได้ไปเยือนพี่ๆที่ประเทศญี่ปุ่นนะพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเขาจะเป็นประเทศที่พี่ๆแฟนคลับเรียบร้อยมาก
นะ
แทบแทบแบบ
นิ่งๆอะนะ
จะไม่กรี๊ดไม่ไม่ค่อยส่งเสียงหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติเวลาเราไปแต่ละประเทศประเทศมาเนี่ยเวลาเราเปิดตัวออกมา on stage อย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบกรี๊ดแบบส่งเสียงแต่พอเป็นพี่ญี่ปุ่นก็แค่แบบ
แล้วเรายังไงอะ
นั่งนั่งเอาเอาพัดหรืออะไรครับนั่งตบแค่นั้นเราก็แบบฮะ
หรือ
เราเราออกผิดคิวหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันเป็นวัฒนธรรมของประเทศเขาด้วย
อ่ะแล้วเราต้องบิวเขายังไงให้ energy เขาไปกับเราอะ
เราก็ต้องบิวเขาไปเรื่อยๆแหละครับผมเขาก็จะเริ่มสนุกสนุกกับเราไปเรื่อยๆอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาสนุกหรือเขาแรงขึ้น เขาก็มือมือแรงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มือแรง
เขาจะแบบสะบัดสะบัดแรงขึ้นช่วงไหนเขาจะรู้สึกสนุกเขาจะสะบัดตามเราไปเรื่อยๆอะไร
นี่เหรอ แต่ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงเราไม่เรากดดันไหมเรามอง
แรกๆกดดันแรกๆกดดันแต่พอรู้ว่ามันเป็น nature ของพี่ๆเขาเราก็เออพยายามแบบ entertain บิวเขาไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ
แต่ในช่วงถ่ายทำแทบจะไม่มีภาพเบื้องหลังออกมาเลย
อ่าใช่ครับผมอันนี้อาอาจจะรอรอซีรีส์ on ก็อาจจะมีภาพภาพเบื้องหลังออกมาเรื่อยๆเพราะจริงๆก็ถ่ายไปเยอะเหมือนกัน
เราไปถ่ายเนี่ยมีแฟนๆ ตามไปไหม เออตาม
อ๋อไม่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 เลยครับผมพี่พี่แฟนคลับชาวญี่ปุ่นน่ารักคือแบบเขาเขารู้ว่าเรามาทำงานเขาจะแบบไม่มายุ่งกับเราในใน part ของการทำงานแต่พอหลังทำงานเสร็จเงี้ยเวลาเจอพี่ๆเขาตามท้องถนนอะไรเงี้ยก็ทักทายกันปกติ
อืมอ่ะแล้วที่หลังทำอะไรอ่ะพอสมมติเกิดอันนั้นเจ็ดโมงเลิกสี่ทุ่มแล้วทำอะไร
กลับห้องกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างเราก็ไม่ค่อยได้เที่ยวแล้วครับก็ทำงานเสร็จก็หาร้านกินข้าวแล้วกลับห้องเพื่อไปทำการบ้านของอีกวันหนึ่ง
อ่ะแล้วมีเวลาช้อปปิ้งอะไรของเราส่วนตัวไหม
ไม่แล้วครับไม่แล้วเอาจริงๆอาจจะเพราะว่าผมผมมาที่ประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยด้วยเราเลยไปช้อปปิ้งค่อนข้างบ่อยแล้วพอเรานี้เรามาอยู่นานก็เลยเออเปลี่ยนเวลาช้อปปิ้งมาเป็นเวลาพักผ่อนดีกว่าเพราะว่าเราต้องทำงานติดกันค่อนข้างหลายวันด้วยครับ
ด้วยความที่มันไม่ได้กลับไทยมันบินไปบินมาบินแล้วถ่ายแล้วมันมีผลต่อสุขภาพไหมอ่ะ
นิดนึงนิดนึงอาจจะมีเรื่องของเออเวลานอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเวลานอนเราเราก็รู้สึกว่าเรานอนเยอะแล้วแหละแต่บางทีรู้สึกว่ามันมันอาจจะเปลี่ยนที่หรือเปลี่ยนเวลาบ่อยมันเลยรู้สึกว่านอนนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
เออวันที่สามเมษายนนี้ครับผมก็ซีรีส์ on ตอนแรกแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ
ก็ที่ไทยก็ได้ดู
ที่ไทยก็ได้ดูแต่ว่าผมพูดช่องได้ไหมไม่ได้ฝากทุกคนไปติดตามด้วยครับผม
เอออ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งตอนที่ไม่อยู่มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นว่าเออคุณกับทางช่องต้นสังกัดยังจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นข่าวบ้างไหมคะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรชิลมาก happy ครับตอนนี้ happy ทุกอย่างก็รู้สึกว่าเออก็ยังสนุกกับการทำงานตรงนี้อยู่ก็เดี๋ยวเรื่องอนาคตก็เดี๋ยวให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันครับ
ตอนตอนเห็นข่าวตกใจไหมคะเพราะว่าแบบว่ามันเป็นกระแส
หลายคนสับสน
ก็งง
เออมัน
ว่าในมา
เป็นเป็น feel งงมากกว่าเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่เคยไปพูดที่ไหนว่าเราจะไม่ต่อสัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็งงว่าแบบเออแหล่งข่าวมาจากไหนกันแค่นั้นแค่แค่
เป็นเรื่อง
feel งง เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแบบเราเรามีวางแผนยังไงหรือว่ามี step ในการทำงานอะไรต่อๆไปอยู่แล้วครับ
อืม
แต่เรารับรู้ feedback จากแฟนๆไหมว่าแฟนๆเขาก็บ่นถึงการทำงาน
ว่าว่าเขากลัวไม่ได้เห็นกราฟในสนามฟุตบอลวันนี้ เพราะว่ามันไม่มีชื่อไงเออ
<laughs> ไม่พลาด เอาจริงๆได้เห็นแน่นอนครับผมเพราะว่างานอย่างนี้งานกีฬาอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่พลาดแน่นอนยังไงก็ได้เจอแน่นอนครับ
เพราะอย่างไรคนมองว่ากราฟกราฟก็ได้แจ้งช่องมาแล้วว่าครึ่งปีแรกเราจะอยู่ต่างประเทศกับทำหนังงานหนัง
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราเราก็คุยคิวพวกเรื่องงานต่างประเทศเนี่ยไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแหละเราก็เลยล็อกช่วงเนี้ยทำงานต่างประเทศเลยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมมีกิจกรรมกับช่องหรือว่ามีอีเวนต์หรือว่ามีภารกิจที่ไทยมากเท่าไหร่ครับ
อืมแสดงว่าพอหนังเสร็จแล้วมันก็จะมีละครครึ่งปีหลังตามที่เคย
อ่ารอติดตามครับรอติดตามรอติดตาม
แผนไว้ แสดงว่าอยู่ตรงนี้แน่นอน
ใช่ครับผมจริงๆก็ยังมีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่ที่อยากจะพูดให้ทุกคนได้ฟังแล้วเหมือนกันคันปากมากๆ
เอออ่ะลองซิลองลองซิลองเออลองซิลองซิลองซิ
เรา แต่แต่พี่คันหูอยากฟังเหมือน
<laughs>
เออ
กัน
ก็ก็ก็เป็นเป็น plan
อ่า
การแสดงเกี่ยวกับการแสดงเนี่ยแหละก็เดี๋ยวฝากรอติดตามด้วยหลังจากซีรีส์ก็จะมีนอกจากวันทองนอกจากอ่าซีรีส์ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไร
จะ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 ได้รู้เร็วๆนี้ไหมคะหรือว่าต้องรอ
อืมเพราะ
ต้องรอสงกรานต์ก่อน
ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าถามก่อนนะไม่ชัวร์ไม่ชัวร์แล้วก็
ต้นสายการนะ
ก็อาจจะภายในปีนี้แหละแต่เราไม่ไม่รู้ว่าช่วงไหนก็เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆคิดว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นไปกับผมเพราะผมได้ฟังครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกัน
เพราะหลายคนมองว่าเราไปตีตลาดญี่ปุ่นได้เพราะส่วนมากก็อ่ะทุกคนเป็นยังไงการเปิดตลาดครั้งนี้มันดูแบบ
ก็ดีนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกคือพี่แฟนคลับชาวญี่ปุ่นทุกคนก็คือน่ารักน่ารักด้วยทุกคนอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะให้เอ่อพี่ๆหลายๆคนที่อาจจะไม่ใช่แค่ฐานแฟนคลับที่เป็นของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นเจาะกลุ่มตลาดที่พี่ผู้ชายบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาได้รู้จักหรือว่าได้ได้ได้เห็นถึงความสามารถของนักแสดงไทยมากยิ่งขึ้นด้วย
เขาเรียกอะไรเขาเรียกกำจังเหรอ
การการุจังครับ
การรู้จัง
การุจังการุจัง
มันจากยังไง
กราฟไงครับ
อ๋อถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่น
ใช่เขาจะเป็นกระรุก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 กลับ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 อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างนี้โปรเจกต์อื่นๆกับญี่ปุ่นจะมีเห็นคุณอีกไหม
อะไรนะครับ
มีโปรเจกต์อื่นๆกับญี่ปุ่นจะมีเห็นคุณอีกไหมคะ
อืมก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับผมก็ก็มีมีแหละมั้งครับรอติดตามรอติดตาม
อ่าขอถามเรื่องเมื่อวานเห็นว่าเมื่อวาน เออมีเหตุการณ์ที่จะต้องทำให้วิตกกังวลเหรอคะ
อ๋อ
ตอนช่วง
ลูกหายหรืออะไร
ใจผมเป็นอยู่ตะตุ่มแล้วตอนแรกตอนแรกผมก็นั่งกินข้าวแล้วก็อาจจะด้วยความที่แบบผมติดสั่นขามั้งครับผมก็นั่งกินข้าวแล้วก็สั่นขาสักพักเอ๊ะทำไมมันยกโยกยกโยกอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่พอรู้ว่าเป็นแผ่นดินไหวก็แบบเออตกใจเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบไม่เคยเกิดในประเทศไทยด้วยเนาะในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่ะโอเคแต่ว่าคือมันก็ไม่มีอะไร
แต่ตกใจแค่ตกใจลูกหายครับ ใช่เพราะว่าเห็นเห็นที่ที่ห้องเขาแจ้งมาว่าหาหาน้องๆไม่เจอ ก็เลยแบบแอบใจหายเจอแล้วเจอแล้วตอนนี้กลับกลับไปอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคค่ะ
ครับ อาริกาโตโกไซมัส
ผมการกินน้ำอยู่ ผมการกินน้ำอยู่
น้องเบิร์ดอะไรน้องอวยพรเบิร์ดได้ไหม
อ่ะ งั้นคราวนี้เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนลูก
อ่ะอ่ะกับกล้องพี่อ่ะ อ่ะ อ่ะมองมองมองกับกับ กับกล้องพี่เออเออท่านี้ค้างไว้เออเออ
ทำไมชอบท่านี้ครับ
เขินมากเขินมาก
ตรงนี้
ตอนแรกไม่รู้สึกอะไรตอนนี้เริ่มเริ่มแบบเขินๆเลยมั้ง
อ่ะกราฟกราฟตรงนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
ครับ
พี่กราฟกล้องนี้นะลูก
ครับ
ซ้าย
ครับ
มุมซ้าย มุมซ้ายมุมขวากันหมดแล้ว
ありがとうございます
ก็ได้หน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้ว
ขอบคุณ